เจ้าสบายดีวันนี้ครับคือ,คอมาเลาะสวนนอนเบิ่งสวนนอนน้ำกันสลับไฟจิวะอยากเบิ่งสวนอ่ะที่วะครับก็เจ้ากออูเนาะแต่ว่าตอนนี้มันก็มีหลายรายการจิวะจิวาเมนกมันเมนอีกอย่างหนึ่งกับตอนนี้กำลังสิ็จเอางัวเขาเคอะอากาศกับคอยแข็แรงอันนี้เกิดจากทางล้างจะเป็นป่าเนาะป่าน้อไม้ป่าน้อไม้แต่ข้างหน้าเลยก็จะเม็นงวนะังวเนาะงัวก็ไลายอยู่ เดี๋ยวจะมาเบิ่งนํากันว่ามีจักโตเนาะตัวนี้กะเราจะมาเบิง่งเบิ่งงัวกันรีบิงงวกันเบิ่งงัวกันเนาะว่าเกิจักโตจักโตตัวนี้เดี๋ยวจับผัดไปเลยเดี๋ยวงอการจบประมาณนี้เนาะเห็นเดี๋ยวจะเปไ็นไรเพราะว่าขี้ขาวดีๆวะจะหายมันเข,าข,ข่าคอตัวนึงคองอตัวน,นี้มันเข่าได้โอ้ นี่ความหัวนิดหนึ่งลุกลกมันก็ไม่อยากยอมไปทุกคนไปไปไปเด้งงอขอยายบอว่างอเอ็นเนมหน่าเน้มหน่าบอวินบอวไปไปไป งานจุดตีซาำเห็นบ่ฮึฮึคอกนี่บ่ออกเป็นแถโตแถวโตตัวนี้จะจะนอนเลี้ยงงน่อยตัวนี้นี่แหละกักโตอยู่บ้านเลี้ยงงวอยู่สวนอยู่หออยู่สวน ไปไปไปกดจะประมาณนี้เห็นปเท่าน่าจะเป็นส่วนเอ,อไหมก้อนเอไหมกางขี้เอาเอาเอาออกได้ป่ ไปไปไปเห็นบ่เราก็มาเห็นตัวกระปีตหนักดอนนี่นี่ไปไหมเนี่เห็นบ่ทุกคน ตอนนี้กำลังเสีเอางัวเขาคอกดีหลายโตอยู่ให้อยู่นะและธรรมศาสตร์บ้านเฮาก็จะเป็นแบบนี้ไปๆๆไปไปไปลายบ่ส่วนลายมันมีแต่งวัวแม่เนาะทุกคนมีแต่งวัวแม่แต่ว,ว่างัวเครกกะกำลังเกิดใหม่เนาะประมาณงวประมาณนี้กับเศร้าเศร้าไปกว่าโต Bye bye bye. Bướng. <laughs> ก็จะประมาณนี้ทุกคนมาไรเงนินกันจะเอางัวเข่าคอกแล้วเห็นบ่ทุกคนเนอะตัวนี้กําลัางเหี่ยวอ,อยู่คนกําลัางเหี่ยวอ,อยู่คนละคอกคอ,อกคอกเห็นบ่ได้บ่ อันนั้นคือข้อต่าดอกไฟกันยงไหลย,ยงนะนะการประมาณน,นี้ทุกคนเด้อกาสร้างรับคลิปนี้กาถ่ายเพื่อเออใไฮหูห้ว่าอยู่หา่างอยู่หนะ้เาเฮาเฮาก็เรียกโมเดลควายเฮากับบดไปจิตเสียนกับป้องกันโควิดเน่ช่วงนี้คือเฮากำลังตัวเองในเด้อสันวินแหละกลักบ,บมาไม่ยั่งย้ายเนาะ